สวัสดีครับ นี่ครับทุกคน
มาว่าสวัสดีครับ อยู่บ้านไหม แม่จำไม่ได้ <laughs> ใส่หมวก
มื้อนี้ขี่รถเล่นครับ ไปหาอุ้ยเลิมแล้วก็เลย เอ้ย มาเล่นกับแม่บัวกันนะวะ ก็เลยผ่านมา เจอจริงๆ ครับ ก็เลยว่าแบบ เอ้ย มาโชคว่าเพิ่นสิอยู่บ่ เพราะว่า สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ผมสิพาไปหาแม่บัวน้องจ๊อบนะครับ บ่รู้ว่าสิเจอเพิ่นบ่นะครับ เพราะว่าบ่ได้บอกเพิ่นไว้นะ เดี๋ยวเฮาสิขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับผม บ่รู้เพิ่นสิอยู่ไสนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันว่าเป็นจั่งใดนะ ไป ครับ เส้นทาง เดี๋ยวนะครับ คิดฮอดอุ้ยเลิม คิดฮอดอุ้ยเลิมก็เลยว่าสิแวะไปเบิ่งอุ้ยเลิมก่อนนะครับ ระหว่างทาง เดี๋ยวค่อยเข้าไปหาแม่บัวนะครับ เดี๋ยวเฮาสิลัดไป ลัดไปทางนี้นะครับ ไปจากบ้านโค้งไม้ล้มไปฮอดบ้านวาน้อยนะครับ มาเบิ่งเส้นทางกันนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ไป ทางลัดก็สิประมาณนี้นะครับ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือเปล่านะ อุ้ยเลิมนะ แต่ภารกิจมื้อนี้เฮาสิมาแวะนะครับ แล้วก็ไปเล่นนำแม่บัวจักหน่อยนะครับ แล้วก็กลับ อันนี้คือทางลัดไปบ้านวาน้อยนะครับ ปกติเฮาสิเข้าจากวาใหญ่มานะครับ ถ้าเฮารถใหญ่มา แต่ว่าอันนี้มันเป็นทางลัดจากบ้านโคกไม้ล้มไปนะครับ ส่วนมากเพิ่นก็ใช้ทางนี้แหละครับ เพราะว่ามันใกล้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบทางลูกรังในจักหน่อยนะครับ เป็นทางลูกรัง ไปต่อเฮา นี่ถึงแล้วครับ บ้านวาน้อยนะ เข้าอีกฝั่งหนึ่งนะ เมืองคลอง พุ้นละ เฮือนอุ้ยเลิมอยู่ฝั่งพุ้นครับ สุดๆ อยู่สุดบ้านนะครับ เมืองมีฮอดกระด้งอยู่นี่ น้ำแห้งคัก อ๋อ อยู่ทุกคน เมืองหมาน้อยโอ้ หมาน้อยเป็นตะแพงขนาด
กินข้าวครับ
สวัสดีครับป้าอุ้ย
กินข้าวกินข้าวครับ
ฮะ
กินข้าวครับ
เจ้ามาแต่กันแล้วนี่
โอ้เหมือนจังเสียแล้ว
เจ้ามาแต่ไส
โอ้ผมมันไป เก็บไปทำสะอาดเสียหญ้าเสียค่าเขามันไม่ใหญ่ครับ
บอกแล้วกลับมาตี
ครับ
กินข้าวกับเจ้านี่
กินข้าวกับตำหุ่งครับ
อ๋อกินข้าวกับตำหุ่ง
ครับ
เอาเลยตำหุ่ง ตำเองเหรอเว้ย
เดี๋ยวตำเองครับ
ใส่มะกอกน้ำมีผักน้ำเหรอ
ครับครับ
หลานเจ้าได้ใส่กินข้าวกับเจ้าน่ะ
ร้านเห็นแล้วครับ
อืม
เขาก็ตำบักหุ่งครับ
เพื่อนนอนอยู่ใต้นี่คือเก่าเหรอ
ครับครับผมครับ
อ๋อ มุ่นแล้วบ่ภาพขึ้นให้เพื่อนเลย บ่ภาพไปตากแดดไว้
ครับตากแดดเพิ่นว่าไปตากแดด
ป่าพัดลมมันคือเหลือแต่ใบสะ
มันหัด
ข้างหลังมันได้สะ
ข้างหลังมันเพิ่นเอาไปขายเศษแล้วครับ
โอ้ย เบิ่งแม่ข้างหลังพัดลมเอาไปขายเศษอันนี้ทุกคนโคตรซะ
อยู่กินจังที่เลยครับ
ส่งเจ้าคือเท่แท้
อยู่นั่นก็ไปกินข้าว
ส่งที่ค่อยซื้อให้เจ้าไปกันเลย
ฮะ
เจ้าทิมเหรอ
ที่นั่นครับ
ส่งที่ค่อยซื้อให้ฮะเจ้าคือใส่ส่งยีนแล้ว
โอ้สุขแล้วแล้ว
ส่งยีนมักขนาดนะส่งยีน
ผมมันใหญ่พูดครับ
อ๋อเจ้าเรามักส่งยีน
ครับครับเอาเมียนไว้
ป่าหมามาแต่ก็คือหลายแน่นี่
มาเพื่อเอาไปย่างครับ
ฮะ
เอาไปย่าง
เจ้าเอาไว้เลี้ยงเจ้ามาแต่ก็เลย
มาในบ้านเอามาให้ครับ
ฮะ
มาในบ้านหาเจ้าเอามาให้
ไทยบ้านเอามาให้ ปาดบ่มีเท่าไหร่ก็ให้เอามาให้เนาะพุทธะ4 ตัว 5 ตัวจักตัวนี่
สี่ครับมา
4 ตัว
ครับ
แม่มันได้สะ
แม่มันเขาเจ้าเอาไปล่าหนู
เออหัดไปที่ก็
ปาดเอามาเลี้ยงแต่ข้าวคนกินก็บ่พอ
เออไปย่าง
แต่คนกินข้าวก็บ่พอป่ะนี้
ครับ
เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาข้างเนาะของเจ้าเนาะ
ไปวัดคุณมือครับ
อืม
ไปหากันไปหากินข้าววัด เอาเข้าวัดไปแล้วมาคือแล้วครับเนาะเข้าวัดครับ
อืม เข้าวัดค่อยแวะผ่านมาซื่อๆค่อยมาเบิ่ง
ครับ ขอบคุณอะไรครับ
เจ้าสิไปกันแล้วป่ะนี้
โอ้ไม่ใช่เลยกินเลยกินข้าวนอนเท่งดีเลยครับ
นอนพักแล้วป่ะนี้อ๋อ
นอนพักครับ
ครับนอนพัก
เบิดงานแหละครับ
อ๋อเจ้าเดี๋ยวเจ้าคือบ่ไปเฮ็ดเวียกซะ
เป็นงานเหรอครับ
โอ้เบิดคือกันครับ
เบิดคือกัน
ครับ
เป็นงานครับ
อ๋อพักซะ
เบิดงานแล้วครับพระเจ้าเศร้านวดแล้วคือครับ
พระเจ้าเซานวดเลย
ครับ
ครับพระเจ้าเศร้า
ป่ากระปูเจ้ามาคือขังน้ำเลือดแทะมันกระจายเลยนี่
กระปูไปงมมา วัดเอา
อ๋อ
วัดเอาวัดมาจีกินครับ
อืม
มาจีกิน
ใส่ใบมะขามพ่อบ่ตำหงฮะ
ครับไฟบักคามเหมือนกัน
ฮะ
ใส่ใบมะขามนะบ่ ป่ามีแต่แนวส้มๆเนาะแซ่บไปอุ้ยกินข้าวฮะ
แซ่บอยู่
อ๋อแซ่บ
กินไปเพื่อสิ้นปากสิ้นคอครับ
กินไปบ่ซื่นปากซื่นคอบ่ติ
ครับสิ้นปากสิ้นคอ
เออเมื่อก็ได้ซะเด้อ
ครับ
ครับ
แวะมาเบิ่งซื่อเนาะ ไม่เพิ่นนอนนี่
เพิ่นอะไรครับ
ตอนกลางคืนเหรอ
ครับก็เดียวนี้แหละครับ
อ๋อตอนกลางเว้นนอนนี่เหรอ
ครับ
เพราะว่าบึงเจียวมาอันนั้นว่าอะไรฮะ อ๋อ
ปวดหลังปวดแล้ว
มา
ได้ชื่อกินหรือเปล่า
กินปลาแดก
อืม นี่ครับภายในเฮือนเนาะ โอเค อ่ะ ไปเดี๋ยว
ผมปวดหลังปวดแล้วผมไม่ชื่อปวดหลังปวดแล้วเลยครับ
เขาสิ ไปต่อครับทุกคน ฮะ
ผมเจ็บเอวครับ
อย่าขอเงินไปซื้อ
ครับ
ปวดหลังปวดแอว
ครับปวดแล้วยาพาราครับ
ก็คือบ่มีเงินเนาะ
ผมบ่ได้หรอก
มีแต่เงินเหรียญ
ครับไม่เรียนเราครับผมมันพอได้ซื้อ อะไรยากินเจ็บเอว
ก็ไว้เอาไว้เติมน้ำมันกับบ่มีเงินเติมน้ำมัน
นอนกลางคืนก็นอนบ่ได้ครับ ขอบคุณอะไรครับ
<laughs> มื้อนี้บ่ได้ <laughs> เอาเงินติดมานำ
ครับครับ
เดี๋ยวให้เพื่อน อันนี้
ครับครับ ชื่อยาแก้ปวดเอวครับครับ
ซื้อยาเด้อ เหลือซ้ำนี้แหละค่อย บ่ได้เอาเงินมานำมื้อนี้หาค่อยขี่มอเตอร์
ครับครับครับขอบคุณอะไรครับ
ไซค์มา
ชื่อยาแก้ปวดเอวครับผมเจ็บเอว
ป๊อดมดแดงไฟไหล
ครับครับ
โอ้ มดแดงไฟ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราสิไปต่อไปหาแม่
ครับครับ
บัวนะครับ ว่ามื้อนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยต้องใส่แมสอยู่ในบ่อพันมีแต่สี
ครับพลานไส้
ม่วงนะครับก็เลย ต้องไป
นี่เด้อพลานไส้
นะครับ ปันหลานไซอีกปานะ ว่าสิไปซื้อยาเปล่าวะ
ครับพลานไส้
ไปซื้อยาพันยังปันหลานไซอยู่เนาะ
ครับครับ พลานไส้
โอ้ยเนาะไปเมื่อกันเด้อ
ครับครับไปรุ่น
ครับ
ขอบคุณหลาย
ไปทุกคน ไปต่อครับ แวะมาเบิ่งคุยเริ่มแป๊บหนึ่งพอดีเพิ่นอยู่งานพอดีเพิ่นเพิ่งกลับมาจากทำนา ไปทำงานนะครับเพิ่นเพิ่งกลับมาจากทำงานเดี๋ยว เราจะไปต่อนะครับ ไป ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวผมสิ เลี้ยวเข้านี้แล้วกันเพราะว่าข้างหน้ามัน เป็นทางใหญ่เนาะ แต่ว่าผมรู้ว่าผมจะไปถึงหรือเปล่าเนาะ บ้านโพไซทองนะครับหรือว่าบรรยากาศน้อยเนาะก่อนที่จะเข้าอากาศ นะครับ ก็จะมีไอ หมู่บ้านน้อยๆนะอยู่หน้าประปาเลย มาแล้วเห็นเพื่อนอยู่นี่นะทุกคน แม่บัว สวัสดีครับ อยู่บ้านอยู่ครับเนี่ย <laughs> พอดีมาเล่นก็เลยแวะมาเล่นนำ ครับ เพิ่นมาอยู่กับหมู่เพิ่น ยังครับเพิ่งเข้ามา ทางนี้
สวัสดีค่ะ แม่มาแต่ว่าแม่บ่ทันเมือฮอดเฮือน
มาซื้ออาหารแมว
นะ
บ่ครับ อาหารหมา <laughs> ผ่านมาพอดีเจอพอดีครับทุกคน นี่ สวัสดีครับ ชิมไงบ่ครับ ไปกินน้ำเพิ่นแล้วกัน มื้อนี้เราขี่รถเล่นครับ
ไปซื้ออาหารน้องมานะ ได้อยู่เด้อ
อาหารน้องหมาเพิ่นว่าพาทุกคนถูกขนาด ปกติผมขี่รถใหญ่มานะ มื้อนี้ผมเลย ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ พอดีเข้ามาทางนี้เรามาเห็นเพิ่นพอดีครับทุกคน ติดตามเพิ่นไปเลยนะ เดี๋ยวพาทุกคนมา เล่นเฮือนแม่บัวหลังจากที่ บ่ได้มานานนะครับ บ่ได้มาเป็นเดือน 2 เดือนแล้วมั้ง เนาะ ยากหลาย ผมก็เลย เอาเลี้ยวซ้าย ไปเลี้ยวขวาเว้ย โอ้ เป็นหลุม ป่าหน้าบ้านเพิ่นเทดินแล้วครับ บ่ได้มานาน เขาเจ้าจะเทเฮือนใหม่ล่ะ ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้ว
เจอกันค่ะ ยายบ้านยาย ต้นมะพร้าว
อยู่บ้านพอดี สวัสดีครับ นี่ครับทุกคน
ผ่านมาว่าสวัสดีครับ อยู่บ้านไหม แม่จำไม่ได้ ใส่หมวก
มื้อนี้ขี่รถเล่นครับ ไปหาอุ้ยเลิมแล้วก็เลย เอ้ย มาเล่นกับแม่บัวกันนะวะ ก็เลยผ่านมา เจอจริงๆ ครับ ก็เลยว่าแบบ เอ้ย มาโชคว่าเพิ่นสิอยู่บ่ เพราะว่ามื้อเช้านี่ไปวัดบ่ครับ
บ่ได้ไป
คือเห็นลงคลิป
เพิ่นเมื่อคืนไปเบิ่งหมอลำ
อ๋อ
แล้วก็เมื่อตอนนั้นน่ะไปอันนั้นไปเฮ็ดตำกล้วยเด้ซันเมื่อวานนี่
อ๋อ เมื่อวานนี้
ค่ะ
ก็เลยมาลงมื้อนี้บ่ครับ หรือจังได๋ หรือลงเมื่อวาน
ลงตอนไหน
ยังไม่ได้ลงเลย
ก็เห็นไปทำโรงทานตำกล้วย
ทำโรงทานตำกล้วย ลงไปแล้วไง ตอนที่เราเข้าไปทีแรกนะว่ามาบนวัด
ลงเมื่อวาน
ยังไม่มีเพลง
โอเค ครับ นี่
ยังไม่ได้มีหมอลำ
ก็คือเพิ่นยังอยู่นำกันดีนะครับ <laughs> เพราะว่าผมบ่ได้ค่อยมา ผมยาก เพราะว่าผมมีแต่ไป มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสขับรถเลาะ ก็เลยมาเล่นนำ
เพิ่นไปเที่ยว เพิ่นไปเที่ยวมุกดาหาร เพิ่นไปเที่ยวอันนั้น
มีแต่ไป
น้องแสนดีก็ อู้ น่ารัก น่ารัก เพิ่นเก่ง เพิ่นไปฉีดวัคซีนมา แฮ่งน่ารัก
ก็เลยปล่อยให้เพื่อนอยู่กับแม่เพื่อน <laughs> ก็เลยขี่รถออกมาเพราะช่วงนี้เขาไม่ได้ไปใส่นะครับ ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเล่นนะครับ มาเบิ่ง ว่าสิชวนเพื่อนไปเบิ่งพ่ออุ้ยแม่นไผก็ที่แม่เคยชวนผมมาหน้า
อ๋อ อยู่ในแพ
แม่ครับเพื่อนอยู่ไกลบ่ครับ
อยู่ในลงไปในหลังคลองถมนี่แหละ
อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้อยู่เนาะ
ได้
โอเค ครับมื้อนี้ ก็คือ มาฮอดแล้วนะครับถึงพาทุกคนมา ออกเดินทางนะครับ ตั้งแต่เขาแป้ง แล้วก็มาแวะบ้านวาน้อยนะครับ มาแวะวาน้อยแล้วก็ ตรงมาฮอดวาใหญ่ แล้วก็ออกมา โพไซทอง อันนี้บ้านอย่างครับนี่
บ้านน้อยชัยพร
บ้านน้อยชัยพรแต่ว่าเราผัดฮู้แต่ว่าบ้านโพไซทอง
มันเป็นโพไซทองเบิร์ดเพราะว่าเขาเป็นหมู่เดียวกันไง
อ๋อแต่ว่าอันนี้เป็นบ้านเหมือนบ้านใหม่ แม่นบ่ครับ
บ้านตะกี้ตะเก่าแต่อันนั้นมันจะเป็นยุมเป็นยุมเป็นยุมไปนะคนย้ายออกมาแล้วก็เรียก
อ๋อแต่ว่ามันรวมกัน แต่ว่าอยู่นี่มีชื่อว่าบ้านน้อยชัยพรแต่คนรู้จักว่าเป็นบ้านโพไซทองนะครับ
ค่ะ
ก็ขี่รถมา
อ่า
เพราะว่าบ่เข้าทางนี้เพราะว่ามันเป็นสี่แยกใหญ่ผมก็เลยแวะเข้าทางนั้นวันนี้ปั๊บไปเลยไปเห็นเพื่อนเอ้าคุ้นๆ ก็เลยจอด <laughs> เมื่อกี้นี้ก็เลยมาจวบหมอเลยนะครับทุกคน
อ่า เมื่อก่อนนะโพไซทองนะมันเป็นไร่เป็นนาแล้วมันมีต้นโพเขาก็เรียกดอนโพ
อ๋อดอนโพตรงนั้น
เพราะ ค่ะวันนี้นานมาเขาก็เป็นหมู่บ้านแหละบ้านนี้ก็เลยเรียกโพชัยทอง
ครับ
เรียกให้มันสวยงามอันนี้บ้านน้อยใช่บ้านน้อยนี่คือน้อยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคือบ้านอากาศน้อย แล้วตอนหลังๆมาก็มาตั้งชื่อเป็นหมู่บ้าน บ้านน้อยชัยพร
อืมครับ
ริมยามนี่ก็ริมยามมาแต่ไหนก็ไม่ได้เป็นหมู่บ้านแต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นบ้านม่วงริมยาม
อ๋อบัดนี้ก็เลยเป็นร่วมเดียวกันแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้เขาทำหมู่แยกออกมาจากหมู่3
อ๋อ
แยกออกมาจากหมู่3ก็มาตั้งหมู่19ก็เลยสามหมู่บ้านรวมกันเป็นหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
โอเคครับทุกคนประมาณที่ <laughs> มื้อนี้
ค่ะ นี่คือประวัติของบ้าน
มื้อนี้ผู้ใดอยากมาเล่นนำมีคนมาเล่นนำอยู่บ่ครับมี FC มาอยู่แม่นบ่อ๋อโอเค
มีอยู่ค่ะค่ะ แต่บ่ได้
ก็ ติดต่อเพื่อนทางเพจเพื่อนได้เลยนะครับเพราะว่าเพจผมนี่ ผมบ่ค่อยได้ตอบนะครับนะก็เห็นคนทักมาหาเพื่อนหลายอยู่
ก็ ค่ะ
นะครับแล้วก็
ทักมาก็ตอบไป
เอาตั๊กแตนไปใส่ไปแล้วครับ
มันก็แบบเก่ามาแหละใกล้พอไข่พออะไรมันก็ตายตายตาย
สรุปได้กินบ่นี่
ได้กิน
บ่ได้กิน
ได้กินนิดหน่อยมันเหลือนิดเดียวก็ไปให้หลานทอดก็พากันชิม
อ๋อ แซ่บ
มันก็แซ่บอยู่มันก็ไข่แต่ว่าของเรานี่มันตายตรงที่ว่าสถานที่เลี้ยงเรามันไม่ให้เขาต้องเลี้ยงกลางแจ้ง
อ่า อ๋อ ครับ
เลี้ยงกลางแจ้งคือเตา
ผมเป็นอย่างครับเลี้ยงเอาประสบการณ์
ค่ะนี่ลองดู
<laughs> โอเค
อ่า คือมะพร้าวสามสวนนะเขาว่าเขาไม่ตายเขาได้
อ่า
ค่ะเลยบ้านน้องมะตูมไปน่ะนะ
เป็นอย่างครับเพื่อนเลี้ยงคือกัน
สองสามหลัง เรียกคือกันบ้านนั้นยายอันนั้นนะยายยังเกาะ ก็ไอ้
ว่าเขาแป้งนี่บ่ครับ
ว่าเขาแป้งเลย
บ่ฮู้เลย
หน้าวัดนาเลยไปสองสามหลัง เลยจากบ้านน้องมะนาวไปนะ
ไปทางพลงามนั่นบ่ครับ
ฮะ
ไปทางพลงามบ่ครับ
ค่ะ
บ่ฮู้จัก
สังเกตเบิ่งคอกเราเด้อมันสิแล้วสิอยู่กลางแจ้ง
บ่
แล้วไอ้ที่บ้านทรงเปลือยนะเขาก็มาแนะนำแม่ว่าให้เลี้ยงกลางแจ้งแล้วทำหลังคาให้เขาคือหลังคาผ้ายางใส
อ๋อ
เออมันจะ
แต่ว่าส่งเปลือยหาเพิ่นก็บอกให้ผมไปถ่ายเป็นปี2 ปีแล้วมันบ่ได้มีเวลาไปเลย
เราเลี้ยงเราประสบผลสำเร็จเขาว่าคือรอบ
เออ ที่จริงก็เจ้าอยู่บ้านพลงาม บอกเราไปเอ็ดอยู่ดงสงเปลือย อะไรฮะ
ทรงเปลือยนะต่างหากยายอันนี้แหละเราคนทรงเปลือยมาเอาผัวอยู่กับแป้ง
เอาบ่
ยายนะ
เพราะว่ามีคนที่อยู่สวัสดิ์นี่แหละเพื่อเราไปเอาเมียแล้วเพื่อเราไปอยู่ผลงามแล้วเพื่อเราไปเอ็ดสวนอยู่ บ้านอันนั้นแต่ว่า มันไกลครับแหละมันบ่มีเวลาไปก็เลยบ่ได้ไปจักเทื่อแต่ว่าเพิ่นบอก ตั้งแต่มันฮิตใหม่ๆ
จ้า
จนตอนนี้มันเซาฮิตแล้ว <laughs> ยังบ่ได้ไป
แล้วว่าเราเลี้ยงนะมันได้แล้วว่าคือรอบหนึ่งได้หลายหมื่น
อ่า
บัดนี้ของแม่นี่คือ มันหลังคาเนี่ยมันไม่ให้เขาบอกนะ
อ่าครับมันฮ้อนบ่ครับหรือจั่งใด
มันเป็นอะไรคือมันไม่โล่ง
อ่า
นอกจากว่าแม่สิเจาะเป็นอันนั้น
ครับ
เจาะเป็นเอาสังกะสีใสมาใส่แล้วก็เอาตะแคร่มาวางพื้น
อ๋อ เซาเลี้ยงให้ถูกแล้วครับมันจั่งบ่ยากเลี้ยงหมาดีกว่าเนาะ
จ้ามันยากมันก็เลย บ่ได้
<laughs> โอเคทุกคน
ไอ้
ประมาณนี้นะพามา เห็นแม่บัวน้องจ๊อบแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามว่าเพื่อนสิพาผมไปใส่เพราะว่าเพื่อนเคยชวนแต่โดนแล้วผมก็เลยมีโอกาสได้ออกมากับเพื่อนสิ
จ้า
ให้เพื่อนพาไป
น้องเขาจะลงไปแพ
เออโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ